สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสเตอร์นะครับสเตอร์โซ่สเตอร์ของ Honda Dream นะครับ ทีนี้เราจะลวดเปลี่ยน เราจะลวดทำการแก้ไขเบรกด้วยนะครับเบรกติดนะครับ ฝืดมากเลยนะครับอันนี้ขยับไม่ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะถอดมาล้างด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือล้อตัวนี้มันจะหลวมแล้วนะครับลูกปืนน่าจะเสียแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีลูกปืนนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการแก้ไขเบรกด้วยนะครับเบรกมันฝืดนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้เราก็ได้แกะออกมาแล้วนะครับผม เศษขี้ดินเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำซันไลต์ล้างนะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เราจะ หล่อลื่นด้วยน้ำมันเครื่องกับจาระบีนิดหน่อยนะครับให้มันลื่นๆนะครับผม ไม่งั้นมันจะเศษขี้ดินพวกนี้มันจะ เกาะแน่นนะครับมันจะทำให้เราเบรกไม่ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำล้างนะครับ น้ำซันไล นี่เลยนะครับลื่นแล้วนะครับ ล้างเสร็จแล้วมันก็จะลื่นแบบนี้นะครับ ใช้น้ำซันไลต์นะครับผมล้าง นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม โอเคเรียบร้อยนี่ครับลื่นแล้วนะครับ แบบนี้นะครับถึงจะโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ จะเช็ดให้แห้งแล้วเราก็จะหล่อลื่นด้วยน้ำมันเครื่องแล้วก็จาระบีนะครับผม นี่ครับเราก็ได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้จาระบีนะครับหล่อลื่นนิดนึงนะครับหล่อลื่นด้วยจาระบีนะครับ พอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะเท่าไหร่แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ มันเครื่องเก่า นี่ครับลื่นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะลื่นแล้วนะครับผมเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ มันต้องเลื่อนแบบนี้นะครับ มันถึงจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผ้าเบรกนะครับ นะครับลื่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ถ้า ปกติมันต้องเป็นแบบนี้นะครับนะครับ มันต้องโยกได้นะครับ มันจะลื่นๆแบบนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้นี่เราหยอดจระบีนิดนึงนะครับ ตรงแกนนะครับ ใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะแล้วมันจะล้นนะครับเนี่ยครับบริเวณนี้นะครับ นะครับ มันก็จะลื่นๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขเบรกนะครับ ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนสเตอร์นะครับ สเตอร์ก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ เปลี่ยนปกตินะครับผม วันนี้เราก็จะมาแก้ไขแค่เบรกก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ